สวัสดีครับพี่น้องเดช เจ โอ หนึ่ง Official ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ทุกๆคนในสาวน้อยครับผม มีเรื่องหยังวะติครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ งานใหญ่ของพ่อโจอุ๋งอิ๋งอีกแล้วครับพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ บุญใหญ่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เวลา สิบห้านาฬิกานี่ครับพี่น้อง ถึงอุถึงธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ศิลาได้ครับเด้อมาแก่งข้าวปีข้าวน้อง แล้วก็อย่าลืมครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานี่ สาวน้อยเดอะซีรีส์ อี พี สอง มาแล้วครับ งานใหญ่ของเฮามาอีกแล้วครับ ออนแอร์ทั่วโลก มาแล้วครับเฮาต้องซอยกันครับผมซอยกันดันซอยกันไลค์หรือว่ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หลายๆครับ ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงครอบครัว เจ โอ หนึ่ง หรือว่า เจ โอ วัน ของเฮานี่แหละครับ ต้องซอยกันครับรวมพลัง เพื่อครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงของพวกเรานะครับ ทีมงาน เจ โอ นะครับ และกับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานี่ครับมินิคอนเสิร์ต ร้านจงเจริญอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋ง ครับผมนำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋ง อย่าลืมอย่าพลาดกันนะครับ แถวกาฬสินธุ์หรือว่าแถวจังหวัดใกล้เคียงครับ ไปให้กำลังใจกันที่ร้านจงเจริญนะครับ ร้านจงเจริญจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นำโดยพ่อโจแล้วก็ยีหลาอุ๋งอิ๋งของเฮาครับ ฝากพี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเด้อ ครับงานใหญ่ของพวกเฮาอยู่แล้วครับ ก็เลยมาฝากข่าวประชาสัมพันธ์ให้พี่พ่อแม่พี่น้องครับ บอสโจโพสต์แล้วครับ ถ่ายคลิปนี้เด้อครับเด้อก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ เอฟ ซี ศิลปินทุกคนในวงของสาวน้อยเฮานี่แหละครับ อ่าฝากติดตามช่องเดช เจ โอ หนึ่ง Official นำแน่เด้อครับเด้อฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลาครับของอีหลาเฮานี่แหละครับ งานใหญ่ของ อีหลามื้ออื่นครับ ทุกคนมื้ออื่น เด้อครับเด้อ งานกราบไหว้หลวงปู่ศิลานะครับ พ่อโจนัดรวมตัวกัน สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์นนะครับแล้วก็เวลา สิบแปดนาฬิกานี่ครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นสาวน้อยเดอะซีรีส์ อี พี สองนะครับ ม่วนแน่แท้แน่นอนครับ เอฟ ซี อย่าลืมไปซอยดันซอยกันละครับเฮาครับ แล้วก็เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก็มีมินิคอนเสิร์ตครับ มินิคอนเสิร์ตที่ร้านจงเจริญจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช เจ โอ หนึ่ง Official นั่นไม่ได้ครับเด้อ ขอบคุณครับ